ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ
สร้างซื้อตัวใดก็
ค่ะ วันนี้แตงโมพารวยก็ มาตามแนวทางให้พี่ให้น้องนะคะเนาะอยู่วัดปู่เททองค่ะ
สร้างจัดตัวใดก็สร้างสร้างฝันบ่จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ สร้างจัดตัวใดเนาะค่ะเนาะ
ไปซื้อเมื่อกี้นี่ล่ะคิดเอาเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ คิดตัวใดเนาะ
ได้ตัวใด สามสองบ่ยังได้ยิน
ค่ะ
สามสอง
คิดคิด
นี่นี่นี่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมสอง
แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อผู้ใดมากน้ำในสร้างค่ะ
ฝันบ่จ้า
ค่ะ
บ่
สร้างสร้างมาก
เพิ่นมาเมื่อกี้แหละตั้งใจซื้อเมื่อกี้เลยแหละ
ติดตามน้ำ
โอเค
เพิ่นเปิดเพลง หลังแม่คู่ไปเนาะครับ
เปิดเที่ยง
เปิดเพลงมาเพิ่นเปิดเพลงข้างหน้า
อืมเขาย่างไปเมื่อกี้เลย
วันวันบอกคน
เขาเสียง
ป้าเสียน้องหญิงเขาเข้ากันกับ <laughs> อ่ะ
สีนี่สีเขียวยกครับสีร่องพื้น
ค่ะนี่ก็เป็นหอระฆังเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะใกล้สิสำเร็จแล้วนะ ค่ะ
อันนี้คือสีร่องพื้นครับ
พระเอกยังทันได้แล้วยังทรงเครื่องอยู่
สีร่องมันคู่เนาะ
แต่งองค์ทรงเครื่องอยู่
งาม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 
เฮ็ดคือกัน
เลขเจ็ดนี่ก็ลองพื้นไว้ซื้อบ่ทันได้ลงแก่
ไม่ว่า
มันสิบ่บ่มันสิเขียวออกบ่เขียวจังซี่เด้สิเขียวอยู่
ครับมันจะเป็นเขียวยกครับสีองค์ปู่พญานาคคือเขียวยกสีหลังๆจะเป็นสีทอง
เอออันนี้เพิ่นลวงไว้
สวยงามนะครับพี่น้องเอฟ
อันนี้เอ่ออันนี้เขียวนะ
ซี
ผู้บอกตัวไหนค่ะมาสั่ง
ครับ
งามหลาย นี่ละกระเบื้องพอดี
งามครับงาม ครับ
เสร็จจากนี่ละก็สิได้ปูกระเบื้อง
มันเพิ่นแดงยิ่งครึ่งแล้วพี่น้อง
ก็ก็ไป
พญานาคอันเขียวจึงครึ่งนี่ล่ะเรียกว่าพญานาคเขียว
เดี๋ยวจึงคือ
องค์ปู่พญานาคแล้วคือไอ้ต่อไปคือสิปูกระเบื้องเนาะแม่ครู
แม่น
ครับอันต่อไปเพิ่นก็สิปูแม่ครูเพิ่นปูกระเบื้องให้เดินนี่เนาะครับเนาะ
ปูกระเบื้อง แล้วก็สิทามาเถิง
ขององค์พญานาค
ปรับสีปรุงสีใหม่
ค่ะ
ครับ
มีเพิ่นลงคืนลงสีไว้เพิ่นย้านฝนตกเพิ่นว่า
หางเพิ่นนี่จะเป็นสีทอง ครับ
หอระฆัง อย่างสวยงามหอระฆังก็ได้ข้างบนแล้วหมดเหลือแต่ข้างล่างเพิ่นกำลังเก็บ ยื่นเสาอยู่ เว้าเรื่องพระสังกัจจาย แต่อย่าส่องเร็ว
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศวัดปู่เททองเนาะค่ะเนาะค่ะ
เห็นสามศูนย์มันว่ามัน
เมื่อเช้านี้ปู่ก็ได้บอกว่าเศียรพระสังกัจจายนี่โจมหาคนก็บ่ขึ้นเนาะค่ะเนาะค่ะเศียรพระสังกัจจายโจมหาคนก็บ่ขึ้นค่ะ ปู่บอกว่าต้องใช้คนประมาณ เก้าสิบห้าคนจั่งค่อยสิขึ้นเนาะค่ะเนาะค่ะ จั่งสิครบองค์ เก้าสิบห้าประการนะคะ
หน้าจอไปด้วยครับเด้อ ตัวดูไทยช้าๆ มีตัวเล็กตัวเล็กเด็ด
นี่เนาะค่ะเนาะค่ะ แนวทางที่ปู่ให้มื้อเช้านี้ค่ะ
ปูถ้าใจทองกับปูพญานาคนะครับเนาะ
ที่ปู่ว่า พระสังกัจจาย
ที่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งใจทั้งช่องนะครับเด้อ
จม หาคนบ่ขึ้นค่ะ
แคปหน้าจอไว้ครับ
แต่
เห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาเลยครับเด้อ
ถ้าจมเก้าสิบห้าคนนี่สิขึ้นเนาะค่ะเนาะค่ะ
เบิ่งซอยกันครับ ทั้งช่องก็เป็นแค่แนวทางนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งใจทั้งช่อง
ไปทำเสียจนมันวางเลยครับ
เสียงมือมาซองใกล้ๆ ขอไปตรงๆ
อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัวได้นั่งพิง นอเสาหัว
มาชมเบื้องหลังเนาะค่ะเนาะเบื้องหลังการ หัดฟ้อนหัดรำ ของลูกศิษย์ลูกหาของแม่ครูเนาะค่ะเนาะค่ะเบื้องหลังค่ะกำลังหัดซ้อมเนาะค่ะเนาะค่ะ
เมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานเมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแม่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแม่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนาปูนาขอไว้วันหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเจ้าที่ก็หมดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปี เศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาไปลุ่มฟ้าพ้นกะลูดอดตายลูกสิลำทางไหวให้ถูกหวยข้าวนี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรอัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอนขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวลูกแน่ เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้ยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กูโหดสิพาสั่งน้องกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้อมต่อพระองค์ลูกน้อม เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที
มีแต่คนรำสวยๆเนาะค่ะเนาะค่ะบรรยากาศ
จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ
ไอ้ซ้อมรำเนาะค่ะเนาะค่ะ
ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้ยังด
บรรียากาศเบื้องหลังเนาะค่ะเนาะเบื้องหลังของนางรำ
ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันไทยบารมีเจ้าปู่ขอวันไทยบารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กูโหดสิพาสั่งน้องกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้อมต่อพระองค์ลูกน้อม
แม่ครูค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะก็เป็นเบื้องหลังกัน ซ้อมรำเนาะค่ะ ขำๆค่ะ ค่ะ
ลูกหลาย